สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันต่อนะคะในคอกนอกกรอบค่ะเมื่อนี้ต่ออยู่คอกงัวค่ะ ยังไม่ทันได้ไปใส่เนาะค่ะ เมื่อกี้ต่อเติมฟางให้งัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ต่อก็ต้องมีหน้าที่นะคะ เปลี่ยนล็อกน้ำค่ะ แต่ว่า ต่อนะต้องเปลี่ยนล็อกน้ำหลายแปลงค่ะต่อก็เลยต้องขับรถนะคะ วนเปลี่ยนไปนะคะ แต่ในระหว่างทางนะคะต่อก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้เบิ่งนะคะ พื้นที่โดยรอบของตำบลนะคะ ที่ต่ออยู่นะคะนั่นก็คือตำบลสุไพบูลย์อำเภอเสิงสางนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ว่าพื้นที่ที่ต่ออยู่เนี่ย เขาปลูกอีหยังเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวต่อจะพาท่านผู้ชมนะคะ เบิ่งนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแค่ทางผ่านระหว่างแปลงที่ต่อจะไปเปลี่ยนน้ำนะคะ เพราะว่าต่อต้องเปลี่ยนในบริเวณ ตำบลที่ต่ออยู่นะคะ ต่อบ่มีพื้นที่อยู่ข้างนอกเขตตำบลนะคะ แต่ตำบลสุไพบูลย์เนี่ย มีพืชผักผลไม้หลายอย่างค่ะต่อก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะคะ ไปกันจ้าเดี๋ยวต่อจะพาไปเบิ่งจ้า นี่อันนี้เป็นพริกกับไอ้บะเขือกับพริกของต้อนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวต้อจะไปเปลี่ยนพูนค่ะ ล็อกข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวไปกันจ้า นี่ข้าวโพดของต้อนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ล็อกที่หนึ่งอยู่ทางพูนนะคะ เขียวๆค่ะ แล้วก็นี่ล็อกที่สองค่ะ ล็อกที่สองของต้อนะคะ แล้วนี่ก็เป็นล็อกที่สามค่ะ ปลูกเง่าไปพูนเลยนะคะ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะค่ะ กำลังงอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนี่กำลังเกิดแล้วนะคะกำลังปองละ เดี๋ยวต่อจะมีหน้าที่เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่ พ่นดินแล้วนะคะ ต่อจะต้องเปลี่ยนน้ำค่ะ แปลงนี้ก่อนนะคะ ไปเปลี่ยนกันเลยจ้า นี่ค่ะ ออกจากบ้านต่อมาค่ะ นี่ก็จะได้เห็นสวนข้าวโพดค่ะข้าวโพดอ่อนนะเอ้ยข้าวโพดหวานนะคะข้าวโพดที่เขาเอาไปต้มขายนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงข้าวโพดหวานค่ะ ไปค่ะ ไปต่อเลย อันนี้ก็เป็นแปลงอ้อยนะคะพืชเศรษฐกิจอีกชนิดนึงนะคะ อ้อยแล้วก็ เผือกนะคะ เผือกหอมค่ะ ต่อเคยทำคลิปให้เบิ้งแล้วนะคะ เป็นเผือกหอมนะจ๊ะอันนี้ นี่ค่ะสองฟังเลย ไปจ้าต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะมื้อนี้ต่อมาเปลี่ยนล็อกน้ำนะคะปลามันสำปะหลังนะคะส่วนมันสำปะหลังของต่อเองค่ะ ค่ะระวังทางต่อก็ให้ทางผู้ชมได้เบิ้งแล้วนะคะต่อจอดสวนเผือกนะคะ แล้วก็มีสวนข้าวโพดนะคะ อยู่ตรงข้ามกับหน้าบ้านต่อเลย นี่ อันนี้เป็นแปลงมันสำปะหลังนะคะพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะมีปัญหาแน่นะคะ เพราะว่าเป็นโรคนะคะ โรคใบด่างก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันปลูกพืชชนิดอื่นๆนะคะ นี่เดี๋ยวต่อจะ พาไปเบิ้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แปลงมันเทศค่ะ นี่พืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปลูกในเขตตำบลบ้านต่อนะคะ ปลูกกันหลายค่ะ มันเทศค่ะ ที่ต่อเคยพาไปทำคลิปนะคะ ที่ต่อทำคลิป โรงล่างมันเทศเนาะค่ะแล้วก็พามาเก็บมันเทศนะคะ มีคลิปนะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้กล้วยค่ะ เป็นพืชที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ตอนนี้ปลูกกันหลายเนาะค่ะ แถว บ้านต่อค่ะ นี่กล้วยหอมทองค่ะค่ะ แปลงนี้กำลังจะห่อกันแล้วนะคะห่อ ถุงนะคะให้ผลงามๆนะคะ แปลงนี้นะคะ ตัดแล้วนะคะ แต่ต่อมา ทายตอนตัดว่าทันนะคะ เพราะว่าต่อติดรีดนมตอนช่วงเช้านะคะ ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะบ่ทันค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ห่อนะคะ เริ่มห่อแล้วค่ะ เริ่มห่อเริ่มค้ำต้นแล้วนะคะ นี่จ้า ข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะ แปลงข้าวโพดอาหารสัตว์ของต่อค่ะ นี่ ก็จะมี เห็นไหมคะแปลงยางพาราค่ะ นี่ก็เป็นพืชอีกชนิดนึงนะคะ ที่เขตของต่อนะคะก็ปลูกได้คือกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงผลัดใบนะคะ ใบก็เริ่มจะร่วงละ แล้วก็นี่ค่ะ ปลากล้วยค่ะ กล้วยหอมทองค่ะ ของอำเภอเสิงสางแล้วค่ะ นี่ต่อพามาเบิ้งแล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมต่อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแล้วนะคะ ว่าในเขตอำเภอเสิงสางเนาะค่ะ เขาปลูกอีหยังกันแน่เนาะค่ะ แต่นี่นะคะเป็นแค่ส่วนน้อยๆเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้พาไปเบิ่งทั้งเบิดเนาะค่ะ อันนี้เป็นแค่ทางผ่านที่ต่อมาเปลี่ยนน้ำนะคะ มาเปลี่ยนน้ำในสวนค่ะ ก็เลยอยากให้เห็นก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จะซ้ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวต่อสิพาไปใส่นะคะ ติดตามกันน้ำเด้อค่ะ ในคอกนอกกรอบคลิปนี้ต้องลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย